ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหาบุญนะครับของ เราทุกท่านนะครับ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับท่านหัวหน้าส่วนราชการครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ประจำที่ จุดหางฮดสงฆ์นะครับ โดยนะครับ ในลำดับแรกนะครับ พระเดชพระคุณพระเมธีวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์จะเมตตา ส่งน้ำพระธาตุยาคูที่หางฮดสงฆ์บริเวณด้านหน้าองค์พระธาตุยาคูก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ หลังจากนั้นครับท่านนายอำเภอทั้ง 18 อำเภอ และท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ได้ประจำจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดบริเวณด้านหน้าหรือจุด
ฝนกำลังจะตกนะครับ
ทั้งสี่ทิศนะครับก็จะได้ส่งน้ำพระธาตุยาคูตามลำดับครับ
ตอนนี้ก็ กำลังเวียนเทียน รอบองค์พระธาตุยาคูนะครับ
ครับซึ่งในช่วงเย็นของวันนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับและหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันจุดผางประทีปซึ่งในวันนี้นะครับเราจะได้จุดผางประทีปร่วมกันจำนวน 3,720 ดวงนะครับและเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุยาคูนะครับ3รอบด้วยกันนะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะครับที่บริเวณหางฮดสงฆ์นะครับ ที่จุดบริเวณด้านหน้าองค์พระธาตุยาคูนะครับ ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ พร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดทุกๆท่านนะครับ ก็กำลังได้ส่งน้ำนะครับ องค์พระธาตุ